มาแล้วครับแต้มแรกครับคุณผู้ชม แต้มแรกครับ ปลาตะเพียนนะครับผม ปลาตะเพียนครับผม ก็ สวัสดีครับสวัสดีนะนะสายตกทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็พามาออนทัวร์ ที่หมายเดิมนะครับที่อ่า ปลายแบริ่งหลุดไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มาซ้ำปลาเกลือนะครับ ผมก็ มาซ้ำบ่อที่อ่า ปลายแบริ่งมันหลุดไปนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ใช้เป็นคันสปาร์ตันนะครับเก้าฟุตนะครับคุณผู้ชม กับรอกอ่าชิมาโน่เบอร์พันนะครับ เอ่อคันสปาร์ตันนะครับก็ weight ขีดอ่าแปดขีดสิบหกนะครับผมก็เป็นชุดสปิว ชุดหมาของผมนั่นเองนะครับผม คุณมีอาการอีกแล้วครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับคุณผู้ชม
บ่อแรกอะปลาใหญ่ๆเยอะมากเลย
ต้นมะขามเนาะเหรอ
เออ แต่หนักเขาถึงนี่นั่งตกไง โดนนะ
โดน
อะไรอะ
โดนแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรครับ
ปลาอะไรวะ วิ่งไงตะเพียนน่ะ ฮะ ตะเพียนหรือยี่สก
ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะไซส์ดีอยู่อะผมไม่กล้าอัดเลย
เฮ้ยยี่สกมั้ง
มาแล้วครับปลาอะไรครับตะเพียนใหญ่หรือเปล่าครับ
ปลาจีน ปลาจีนนั่นไงกูว่าแล้วปลาจีน
โอ้โห
ปลาจีนเขาบอกปลาจีนใหญ่
นะ
เออ
ผมไม่รู้เลย <laughs> สงสัยที่เบลลิ่งขาดไปรอบแล้วก็น่าจะเป็นปลาจีนนี่แหละครับ
ปลาจีน น่าจะเป็นปลาจีนนะใช่ ตัวนี้มีสามโลเนี่ย
เอาไปทำปลาส้มเนาะเอาไหม
ไม่เอาฮะวันนี้ไม่พร้อม ไม่เอาละเอาข้าวให้ละ ไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อม ไม่พร้อมถ้าคือมาซื้อปลาจีนแล้วเดี๋ยวเราเอาที่ไหนมาจ่ายค่าปลาเนี่ยก็พ่อก็ไม่ได้กดตังมามีมาสี่ร้อย
อืม
แต่ก็คิดว่าเออไม่เท่าไหร่
มากันแบบหลังฝนตกเนาะวันนี้เนาะ ไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ฟ้าเปิดก็มากันเลยครับ โอ้โหตัวนี้ใช้ได้เลยครับ
มีสามโลไหม
ได้เลยอะสามกว่า
โอ้ยตัวนี้ก็เป็นร้อยแล้ว นะครับแบบส้มตัวนี้ก็เป็นร้อยอ่ะโอ้ยกว่าด้วยเฮียตัวเนี้ย ตัวนี้สามกว่าแน่นอน มีไข่อ่อนๆมีไข่อ่อนๆปลานี้ตัวเมีย มีไข่อ่อนๆเอากล้องก่อนเข้ากล้องก่อน
เอากล้องก่อน กล้องยังเปิดอยู่ป่ะพ่อวานดูหน่อย
เออ เวรกรรม
เปิดไหม
เปิดเปิดเปิด
โอเค
เปิด เออ
นี่ครับคุณผู้ชม
เฮ้ยแต่แต่ปลาไม่ค่อยอ้วนนะ
อ่าเป็นปลาจีนนะครับตัวนี้
ปลาไม่ค่อยอ้วน
ครับ
ไอเร่งเร่งฮื้อ
ต้องเร่งนะต้องเร่ง
เออเร่งฮื้อ
ก็ไม่เอาเนาะปล่อยเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
อ่าตัวนี้ปล่อยไปครับคุณผู้ชม
ยังยังยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่เวลาไม่ได้เตรียมตัว
อ่า ก็ อย่างน้อยก็คือได้ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้โยนโฉบนะครับวันนี้สปิว แต้มที่สองนะครับ ปลาจีนก็เข้านะครับเสียจอมโจร จีนเข้านะครับ ทานข้าวกันครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับผมผมไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้เป็นปลานิลครับปลานิลเล็ก โอ้ตะเพียนครับ มองไกลๆเหมือนปลานิลนะครับเห็นดำๆ ตะเพียนครับ ก็ ใส่ปลาเกลือนะกำลังทอด
นี่เลย
เอาใหม่ถ่ายใหม่
เด็กไอ้นี่ ไอ้อะไรวะ เด็กประเภท เวียงอ่ะ เด็กเวียง ใช้เบ็ดเวียงตกมันกี่คันไง เข้าใจไหม ไปตกบ่อไอ้นี่เลยฟ้าบันดาล
ครับคุณผู้ชมผมย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งพ่อตึงแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ อ่าหลังจากที่ได้ปลาจีนกับปลาตะเพียนขึ้นมานะครับ ก็ผมได้ปลานิลขึ้นมาอีกสามสี่ตัวนะครับ แล้วก็ มาดูกล้องนะครับ ว่าจะย้ายมามาดูกล้องนะครับ กล้องดับไปตอนไหนไม่รู้ครับคุณผู้ชม
ข้างไอ้เนี่ยอยู่ข้างรั้ววัดท้องไทรเลยอยู่หลังวัดเลย
อ่าอยู่ ป้ายอยู่ข้างรั้ววัดท้องไทรเลยนะครับ
แล้ววิ่งตามมาอยู่หลังวัดอ่ะ
ตามป้ายมานะครับ
ถามเขารู้แล้วเข้ามาตรงนั้นถามเขารู้หมด หาง่ายพอเข้ามาหาง่าย รถจอดได้ยันบ่อ
ไปแล้ว ไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับ ปลาอะไรครับโอ้โห โอ้โหยี่สกโดนอีกแล้วครับ
เฮ้ย หยกอ่ะ เฮ้ยตะเพียน
เอาไปโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่
เพียนตะเพียน
ใหญ่นิดนึง
ใหญ่กว่ามือมือหน่อย
ติดเลยเนี่ย ยกเลยครับเอา
กว่ามือหลานที่บ้านเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาพอเอาไป
นี่ครับต้องอย่างนี้ครับนี่ครับนี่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 ดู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 อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับไซส์โลแปด โอ้โหโตมาเลอะเทอะเลย โต โตเลอะเทอะเลย เฮ้ย โอ้โห น่าเกลียดจัง ติดคลอง แล้วไม่มีถนนเพราะว่าขุดใหม่ ตอนนั้นไอ้มันยังเล็กๆมันยังเล็กๆอยู่เลย พ่อก็มาทอดแหตัวนี้มันยังเล็กกับตัวเมื่อกี้เลยหลังเอาไหม ตัวนั้นใหญ่กว่านี้เราปล่อยเลยโอ้โห เฮ้ย โอ้ถ้ามันไซส์นี้ก็โอเคเนาะเนี่ยนะ
มีความรู้สึก ใช่
ไซส์นี้ก็โอเค
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นผลงานของ
อืม
พ่อตึงนะครับ
รวมกัน
ก็ของผมได้มาแค่ แปดเก้าตัว
หกแปดตัวเก้าตัวสิบตัว
อ่า แล้วก็ได้ปลาจีนตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็ตะเพียนอีกหลายตัวนะครับแต่ก็ปล่อยไปหมดเลยเพราะว่าวันนี้เอาแค่ปลานิลนะครับพ่อตึงก็จะเอาไปทำปลาเกลือนะครับผม
อืม เอา ใส่เกลือใส่เกลือให้ลูกสาว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอ่าตกสปิวนะครับสปิวที่บ่ออะไรนะตอเอก
ต่อเอกต่อเอก
อ่าบ่อตอเอกนะครับอยู่หลัง
อยู่หลังวัดไซ
อ่าหลัง
วัดท้องไทร
วัดท้องไทรหลังวัดท้องไทรนะครับคุณผู้ชม
เออหลังวัดท้องไทร
ถ้านานาท่านใดอยากจะมาลองหรือว่าจะมาใช้บริการที่นี่ก็ อ่า search เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับมันก็น่าจะขึ้นอยู่เนาะ
ขึ้นขึ้น
อ่าน่าจะขึ้นอยู่ครับบ่ออตอเอกนะครับ
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากผลงานของผมกับพ่อตึงไว้ด้วยนะครับผมกับผลงานของเหยื่อจอมโจรนะครับในการตกสปิวของวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ได้ หก หกเจ็ดโล
ได้เนาะประมาณนั้น
อ่าหกเจ็ดโลตกเล่นเล่น
ก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่า อี พี หน้านะครับ ผมจะพาไปออนทัวร์ที่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกัน อี พี หน้าครับ